โอ้เปิดปุ๊บปังปังปัง เลิกเล่นเลย
ทางออกอยู่นู่นกูติ๊กทางออกไว้ก่อนเลย
กูอยากจะถามว่า แล้ว scope มันใช้ไอ้เหี้ยยังไงตั้งหลายอัน
นี่
ไปไหนไปทางไหนอะ
กูรู้สึกกูเล่นอย่างงี้กูรู้สึกว่ากู
บ้านหลังเนี้ยบ้านหลังเนี้ยบ้านหน้าผมเนี่ย140เนี่ย
โอ้ย เฮ้ยแล้วมัน scope เอียงข้างไงวะ
ข้างในมีบอท ใครมีไอ้อันเนี้ย เก็บเสียงอะ บ้านแน่เลยวะ
ไม่มีใครรู้จริงๆใช่ไหมว่ามันใช้ยังไง
หืมอะไร
ใช้อะไร
scope ข้าง
กด ชิปคลิกขวา
ชิปคลิกขวา เออไข่มันล่อแม็กไปหมดเลยนะ
ที่นี่เขาไม่ทำมาแบบนั้นเว้ยฟุกเชื่อกู
ไป
มึงยกกระเป๋าเลยเหรอ
ไป
ไหนอะ
ต้องเก็บ ถึงพื้นอ่ะ
โอ้โฮตรงพื้นพื้นไหนวะ
เห็นปะ
เฮ้ยไม่เห็นจริงศพมันบังอยู่มึงจะเห็นได้ไงวะ โอ้โฮไอ้เหี้ยมึงทิ้งอย่างงี้อย่าไปทิ้งเลยไม่เห็นหรอก
ดูนะตามโต๊ะตามอะไรมีของนะ
ไม่ได้ถ้วยทองพอ
ผมได้สมุดทองมา
เฮ้ยไอ้เหี้ย
คนเหรอ
เออ
คน
เรียบร้อยกู300,000กว่า
เรียบร้อยโดนดักโดยสมบูรณ์
ระวังนะระวังนะ
ไปดูบันไดไว้
อย่าให้มันเอาของกูไปของกูแพง
ระเบิด
เอาเบิด
มันจะขึ้นมัน ตาย
เออแตก
อ้าววิวแตกเลย
หืม
ฮะ
เอ๋
อ้าวไอ้วิวแตกจริง <laughs>
หายละ
ชักชักเจ็บปะ
เจ็บอยู่ครับเจ็บอยู่
อ่าชัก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 มาตรงนี้พี่ไปดักมาแล้วฮะ
กูก็แตกผม
โอเค ลูกอะไรไม่รู้ลูกแดง
น่าจะลูกแดง
ชักขยับไป
แป๊บนึงฮะ อ่ะโอเคได้ยาแล้ว โอ้โหของมันของ28เลยว่ะ เท่ากันนี่ว่ะ ไม่รู้ว่ามันมีเพื่อนไหม
มี
มีเสียงเดิน เสียงเดินเสียงลมตะบิววะ
ล้ม
เสียงเดินเสียงเดิน
เดินเดินเดิน
เดิน
เจ็บปะ
ชักเจ็บพี่เจ็บ
มันก็เจ็บเฮ้ยหรือมันตายเลยวะเนี่ย
มันตายมันตายมันตายมีอีกตัว
มี2ตัว
พี่เอาปืนบิวมาใช้อะนะ
ใช้เลยพี่
อีก มันเก็บปืนผมไปแล้วแน่นอน
ชักโคบไปก่อนนะ
ครบอยู่ครบอยู่ครับ
ไอ้ปืนนี่ใช้ก็
พี่ไข่เดินเหรอ
ใช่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  ไอ้สองตัวนี้บอทใช่ไหมที่นอนกะกลางอยู่หน้าน่ะ
นอนกลางบอด
พี่
จะได้ไหมพี่โอเค หิวอาหารไหมพี่
ไม่หิวไม่หิว
โล
เปล่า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 พี่อันนี้เฉยให้มันรู้ว่าเหมือนวิ่งไง ไม่ตายว่ะ
ไอ้ตัวนี้ป่ะเอ้ย ขอเลย M110 แม่งเอา M110 มาชาร์จพี่อะพี่ไข่ หูฟังพี่ได้ยัง
ฟังไปละ
อ๋อไม่ได้ไอ้เหี้ยมันเป็นเสื้อผสมเกราะโหแล้วผมทิ้งเกราะไป ผมใส่ของไว้ในชุดมัน แป๊บนึงนะ
โอเค
แม็กยาโอเคระเบิด ยา2อัน
ยาสองเข้าไปยาสี่มา ไหนๆมันเขาอาหารมาเยอะกูก็แดกอาหารเลยมา
มีน้ำด้วยนะเอ้ยน้ำผมขออันนึงคนละอัน
จากกระแลดบาร์ บิวปืนบิวเท่าไหร่อ่ะ200,000
ไอ้ปืน อ๋อปืนตะบิว
อืม270,000กระสุนทองใช่ไหมพี่ถอดแม็กนะ
ใช่พี่
โอเค
มันมีแม็กข้างล่างอีกอันหนึ่งอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่ต้องถอดแม็กถอดกระสุนถอดไอ กระสุนกลับให้
มัน มันไม่ ไม่ลงติด เต็มตู้หมดเลยเหยียบ
อันนี้ของไอ้ฟุกไม่ใช่เหรอเนี่ย ศพไอ้ฟุกปะ เวล13เนี่ย
ไม่รู้อ่ะ มันดูไม่ได้อะไร
ของไอ้ฟุกศพทางซ้ายของไอ้ฟุก
อ๋อเหรอ
ใช่
ฟุกตายตรงบันไดเหรอ
ใช่มันลงไปแล้วมันโดนยิงเลย
อ๋อน่าใช่น่าใช่ ไอ F F A นี่ปะ F A L ปะ
Horizon F อะ
ใช่แหละ ไม่ปืนอ่ะมันเอาปืนนี้มาปะ
เฟา ใช่ไอ้ฟุกเอาเฟามา
อืมมันก็ใช่แล้วแหละ อ๋อนี่ไงของเพื่อนนี่ไง
ของ W อันนี้หมดแล้วใช่ไหม
อืมที่เก็บมาเป็นบางส่วน
ชุดเกราะไม่สามารถเก็บให้ได้นะโทษที
ของพี่เต็มแล้วตอนเนี้ย
ใช่
เกาะฟรี
พี่เก็บปืนของฟลุกมาได้อะ
มันอยู่กับ
อืม
เหี้ย
ท้าได้เก็บหน้ากากฟลุกมาปะฟลุกใส่หน้ากากมาใช่ปะ
ใช่หน้ากากเดียวกับผมอะ หน้ากากเดียวกับผมเลย แต่ว่าชิวมันกากกว่า
ไม่ ไอ ไม่หน้ากากกันแก๊สอะ
ไม่ได้ใส่มา เพราะว่าถ้าเกิดใส่หน้ากากใส่ชิวปุ๊บ หน้ากากมันจะถอด
อ่า เอาโฮโลป่ะพี่ถอดโฮโลไปให้
ไม่เป็นไรพี่เอาเรากลับกันดีกว่าเก็บอ๋อหมายถึงไงฟุกเหรอ
ไม่ของบิวอะอ๋อบิวพี่เอาปืนกลับให้ไม่ได้เด
เป็นไรพี่
ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไร
โอเคงั้นพี่เอา
เอามาแตกอยู่แล้ว
อันนี้กลับให้ได้อะกระสุน อะ
แค่กระสุนพอกระสุนไม่แพงไม่ได้ดูของเลย
เราออกกันเลยดีกว่าพี่
ไอ้เหี้ยแบบเลง
พี่ได้เอาปืนไอ้ฟุกออกมาด้วยปะ
เอาออกมาเปิดดูก่อน
โอเคได้ปืนกลับนะแต่ว่าไอ้ปืนอันนี้ไม่ได้เอากลับด้วยปืนเฟ้าของใครอะปืนอะไรนะของตะบิวปะที่เป็นจานบิดจานอยู่ข้างบนอะ
อืม เป๋าอะได้กลับ แต่ปืนที่กระบอกอะไม่ได้กลับ
แป๊บนึงนะพี่
แต่กูบอกเลยไอ้เหี้ย กูมาโค M16 ไอ้สัตว์เข้าหัวเมื่อกี้
ไป
เหี้ยไม่โดนอะไรใช่ไหมพี่มา
เอ้ย ไม่โดนดิโดนได้ไงอะ
ระวังงูนะพี่
ใช่ไหม พุกมันใส่กระสุนอะไรมาวะ
พวกมันใส่
เอ๊ะมันก็ได้อยู่ แล้วมีตัว
ขอพิกัดครับ
อ่าอยู่ตรง โดมปลูกผักพิกัด350ไม่รู้ว่าคนหรืออะไรไม่แน่ใจ
ข้างหน้าเราแน่นะ
อืมขวามือเนี่ย ไอ้เหี้ย
ซ้ายเนี่ยคน
มีคนเต็ม
ซ้ายเนี่ยคนโมเตลอะ
พี่ไข่ข้างหลังข้างหลังข้างหลังทางฝั่งซ้ายซ้ายเลยสวย เราไปอันนี้ว่ะมาทางนี้พี่กลับโดมทางขวาเราอะ ขวาสุดอะ70อะ แล้วเดี๋ยวเราวิ่งข้ามไปฝั่งตรงข้าม แล้วเราก็ชิดขวาฝั่งนู้นยาวเลย
แบบนั้น แล้วมีอาหารกินอาหารปะในกล่อง
โอ้ผมโคตรเยอะเลยตอนเนี้ย
เฮ้ย
<laughs> เนื้อ3อะตอนเนี้ยน้ำอีก2
เฮ้ย
<laughs> พี่กินอาหารเหรอ
อืม
โอเค
ครับ แต่กูบอกเลยเมื่อกี้นิ่งจัดไอ้สัตว์
พี่ระวังทางฝั่งซ้ายนะไม่รู้ว่ามันยิงเราหรือยิงใคร เสียงลั่นจัดเลย ลั่นไกลมาก พี่ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง สวย เสียงจากข้างหลังวาสไน ฝั่งไหนอะ
หมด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  พักฝากครบทีนึงนะ
ได้เอ้าผมอยู่ในทุ่งนาแล้วแป๊บนึงนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ที่จะเอาสโคปไปขายเลย
อันนี้100,000หรือ300,000แล้วฮะ
สาม
อ๋อ ถึงว่าเต็มกันจัด
แบบ
หน้ามีบอท ร่วง
ทักขอทนายยิงอีกสองตัว
ข้างหน้า
ไม่ไม่ไม่ขอทนายยิงใครก็ได้อีกสองตัว
โอเค ถ้าเจอนะ
บอทก็ได้อะไรก็ได้
ถ้าเจอนะ ไม่สนกล่องแล้วตอนนี้ สนออกอย่างเดียว
ก็ ส่วนของเพื่อนออกคนเดียวตอนเนี้ย ข้างหน้าตัวนึง
นิ่ง ร่วง
โอเคอีกตัวหนึ่ง
ของผมอีก4 ตัว
ทนายเก็บเสียงใช่ไหมเมื่อกี้
เก็บเสียง
โอเค
M110 เก็บเสียง
M110
อืมมันขึ้นไปชาร์จพี่ไงโดนพี่
ฮะ
ยิงล่วงไปซะ
เอา M110 M110 แม่งมาชาร์จ มึงคิดยังไงเอา snipe มาชาร์จปืนกลวะ
เอ้า มันอาจจะทำดูคลิปพี่ไข่มาไง
ใจโคตรถึงกูบอกเลย
กะจะเสยคางเขาไง
ใจ
โดนเสยหัวเข้าไปดิเมื่อกี้
เออหัวเลยอะ
ข้างหน้าบอทตรงไอตรงหอคอยตาย
ไม่รู้ว่ายิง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 ไปเลย
ไม่มันตายมันตาย
อ๋อเพิ่งตายเหรอ
ไม่รู้ว่ามัน ศพน่าจะนานแล้วล่ะ ไม่รู้ว่ามันไม่รู้ว่าอุ่นหรือเปล่า
โอเค อยู่ตรงทุ่งเลยมั้งน่ะ ทุ่งหรือโมเตลอะ
แต่เสียงแม่งไกลใช่ไหม ไอ้เหี้ยผม เสกได้หน้ากากอีก ไม่เอาไม่อยากได้ โอเคพี่พร้อมยัง
ไม่น่าจะไปเอา
ชักชักชักอาทิตย์155อยู่ตรงเนี้ยเป้าพี่เลย เนี่ย 155ตรงๆ
105
อยู่หลังกำแพงเห็นปะหัวดิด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 เดียว
ไม่เห็น
วิ่งไปนู่นละสัตว์ไม่ทันไปแล้วละตรงนี้ได้ยิง
ไม่เห็น ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น อ๋อ
ด้านหลังกองฟางนู่น
ไกลแล้วดิ
อืม รู้คนหรือบอทอะไรเงี้ยก็เลย กะว่าจะให้ชาร์กยิงเอาชาร์กข้างหน้าตัวนั้น บอทตรงๆเลย เห็นปะ ไอ้สัตว์แม่ง ยิงกูซะ ท่อแป๊บม่วงว่ะชาร์กเอาปะ
ผมเต็มแล้วอ่ะพี่
ราคา20,000ไม่น่าเอาหรอก ตอนนี้ของพี่ก็เต็มนะถามว่าอยากได้มันก็อยากได้นะแต่แม่งของเพื่อนทั้งนั้นเลยตอนเนี้ย
อืม
<chuckles> ของเพื่อนทั้งนั้นเลย
ต้อง เอากลับไปให้เพื่อน
ไปดูศพแบบนึง
ขอกินแป๊บนึงนะ พี่ปะพาคารพาคารปะพาคาร
โอ้ยโอ้ย ไอสัตว์เข้ากระเพาะเหี้ยกูอีกอะ
รักษาตัวก่อนพี่เข้ามาตรงนี้ก่อน
ได้อยู่
M110 มันขึ้นสโคปช้าเดี๋ยว กระสุนม่วงเหรอพี่
อืม
กระสุนบอทอะ
ใช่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 
พร้อมข้ามยัง
ครับนะ อะไร
ข้างหน้ามี
มีตัวอยู่ข้างเรา ทางพี่ขยับนะ
ครับ
พี่ไม่ล็อกตรงนี้นะ
อ่า มันย่องมาตรงผมเนี่ย
ล็อกตรงนั้นไว้นะ ถ้าล็อกตรงนั้นไว้
โอเคครับ ระเบิดหย่อนไหม
ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนอะเดี๋ยว มาละ อยู่ข้างฉากเลยปะ
ใช่ใช่
บอทปะ
โอ้ยสัตว์เอ้ย
มันยิงชาร์กเหรอ
ผมมายิงมัน
อ๋อ
คือเนี่ยพวกมันติดตะโกนน่ารัก
อืม
ได้ไหมล่ะ อา
ติดหมูไอ้เหี้ย
พี่ไข่รอผมด้วยผมเหนื่อย
โอเค นั่งพักนั่งก่อนเลย
แดกซุปก่อน ซุปกระดูก กระป๋องเบลเลอร์ไอ้เหี้ยแดกนิดเดียว
พอไหม
อีกครึ่งหนึ่งพี่
โอเค ถ้าสมมติพี่สอนสโคปไปพวกเรามันจะเอาคืนให้เจ้าของมันได้อยู่เหมือนเดิมปะวะ
ไม่รู้อะ
ถอดใส่ถ้าอยู่ในตัวเราแล้วออกได้ก็คืนได้อยู่แต่ถ้าถอดทิ้งเลยก็ <laughs> ตามนั้นอะ
<chuckles>
ตอนก็อยู่ในแมปเลย
อะไร
ไม่
อ๋อเอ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 อนี่ไงกระสุนมันขึ้นเป็นของฟุกหมดเลยเว้ย
อืม
ก็ไปเออ
แต่พี่ถอดกระสุนของฟุกมามันขึ้นเป็นรูปเพื่อนเลยเว้ย
อ้าวจริงดิพี่
รูปหัวเพื่อนเลยเออเออ
เจ๋ง
เดี๋ยว red dot ของ W มันก็คืน พอหยิบ red dot มาเหมือนกัน
ก็ยังดีอะไอ้ได้ดอทมาได้อะไรมายังโอเคนะ แต่บอกเลยตัวที่ขึ้นชาร์จกูก็คิดว่าไอ้เหี้ยมัน F16 ว่าอะไรเงี้ย สัตว์ลงกดหมดเลยดิ กดจมเลยอะมาโคอะ
ผมเหนื่อย
บอท ไม่รอตรงนี้นะ ไอ้สัตว์เลงกูไอ้เหี้ย มีตัวตายนะจาก
โอเคเราจะ ไม่เข้าไปย่างกาย
เราจะไม่ยิงเราจะไม่เข้าเราจะไม่เข้าเราไม่เข้า แต่ไม่แน่อาจจะนานแล้วแหละเพราะบอทตรงสะพานมันยังตายเลย
ทางออกเราทางนี้ใช่ไหม
ไม่รู้ขอเช็คก่อนยังไม่ไว้ใจไม่รู้ ไปได้ของคืนกันนะครับ
สุดยอดเลยครับ
เนี่ยเข้า300,000ได้ออก300,000ได้สัตว์กูไม่ได้กำไรเลย
โอ้ย